ใกล้จะเปิดเทอมกันแล้วค่ะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปดูชุดค่ะ ก็ในตลาดบ้านเรานี่เองค่ะ ก็คือว่าอ่าส่วนใหญ่ก็จะใช้ของเก่านะคะ พี่ต้นไม้ชุดนักเรียนมีพร้อมแล้ว ชุดพละแล้วก็ชุดผ้าไทยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ส่วนน้องมีตังนะคะ ชุดนักเรียนก็ยังใส่ได้อยู่รองเท้า ก็ยังใส่ได้อยู่ชุดพละ แล้วก็ชุดสีเหลืองก็ใส่อ่าชุดผ้าไทยนะคะ ใส่ได้อยู่ แต่ที่น้องตังต้องซื้อใหม่คือชุดลูกเสือลูกเสือค่ะ เพราะว่าขึ้นป สี่ แล้วต้องใส่ชุดลูกเสือ เมื่อก่อนนี้เป็นลูกเสือสำรองก็จะใส่เสื้อนักเรียนแล้วก็ผ้าพันคอนะคะ แต่ตอนนี้คือด้วยความที่น้องโตขึ้นแล้วก็จะต้องจัดชุดลูกเสือใหม่หมดเลยค่ะ ซึ่งวันนี้น้องก็จะได้ชุดลูกเสือหนึ่งชุด แล้วก็รองเท้าผ้าใบสีดำนะคะ ที่ใส่ไปโรงเรียน ส่วนสีน้ำตาลมีแล้วค่ะ แล้วก็หมวกผ้าพันคอ แล้วก็วอกเกิลนะคะ ราคาเบาๆค่ะพันเศษๆนะคะ เกือบพันห้าค่ะ แค่นี้นะคะ ก็แม่ก็จ่ายแบบว่าเกือบหมดตัวแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นอ่าใกล้เปิดเทอมแล้วใครที่ยังไม่เตรียมไปเตรียมให้เรียบร้อยนะคะ